มันต้องเบาเด้มันค่อยสิอยู่โดนได้
มันใส่ออกเหลือหน่อยๆนึงมันเบา
พี่น้อง
แต่หากาบ
ตอนนั้นตาสากเลยน่ะ
แต่หากาบมันจับตัวไหนล่ะเนี่ย
ตาออกหากาบเบาไปเลย
แต่หากาบมันจับตัวไหนหั่น
เอาสินะ
จับตัวใหญ่
ตอนนี้เตะตาสาก คือตาสาก
อ๋อสี่สิบห้าห้าสิบ
โอ
ร้อยหนึง
้
เออ
อืม
สี่สิบห้าห้าสิบ
ปี
นี่บ่เฮ็ดจังซี่บ่
เยอะ
บ่ บ่บ่เคยเห็น
พี่น้องปองปลาย
พี่น้องฟองไป
สามสิบสามสิบ
สามสิบ จุดประเพณีพี่น้องเอ้ย
กาแฟนี่อีกแล้ว
เออฝนฝนตก
สี่สิบห้าห้าสิบร้อยหนึงเอา
อ้ามื้อเช้าก็ฝนตกอยู่
หามเป็นการพนันได้ร้อยหนึง
ห้ามเล่นการพนันนะครับ
บ่ให้ถ่ายกันซื่อช่วยกัน ระวังปลามันเขาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเหยียบปลามันบอกว่า
ข้าบอกอ้อข้าบอกอ้อ
โอ้คือสั่นเลยเนาะโอ้เป็น มันบอกเขาหูมันนั่นหางมันน่ะ
แปดถอยสี่สิบแปดถอย
สี่สิบห้าห้าสิบ โอ้ย
เดี๋ยวดิ
โอ้ยฮะ
โอ้กระไดไปสี่สิบห้า
สี่สิบห้าห้าสิบไอ้การเอาอีกสี่สิบบาท ได้อยู่บ่ครับ
อืมเหนื่อยพี่น้อง
ได้อยู่บ่ครับได้อยู่บ่ครับ ได้อยู่บ่ครับได้อยู่บ่ครับ ได้อยู่บ่ครับ ไอ้การ ไอ้การ
นี่ตามมันกำลังจูดบ่นี่
อุ้ยยังจะสิตัดสินใจ
กำลังจูดบ่
จูจนเหงา
กำลังถ้วยกันเด้อพี่น้อง เอาไฟถ้วยกัน
ได้อีกอยู่บ่สี่สิบบาท
ไม่ได้ใส่น้ำเลยนี่
ไอ้แจ็คยังให้อยู่
เห็นบอกมันขึ้นไปจ้ะแต่มัน
เดี๋ยวพวกคนเลย
ได้แล้วหกสิบบาท มึงได้หรือบ่
ได้แล้ว
ไหวสี่สิบเด้อมันเป็นร้อยนึงก็บอกวัน
สิบห้าสิบร้อย
ตัวไหนบ้างตัวไหนเจ้าของนี่
หลายแล้ว
พ่อล่ะ
ของเจ้าสี่สิบห้าแค่เดียว ร้อยนึง
ห้าสิบดูเว้ย
สี่สิบห้าแค่เดียว
เออเอา
เอาถ้วยกันเอา
หามเป็นการพนัน
ห้ามเล่นกับพนันนะพี่น้องเด้อ
บ่ได้ง่ายดอก
เล่น เอา มาถ้วยกันเล่นซื้อดอก
เอาเงาะ
อืม
สิบโลสามร้อย
เอามาเด้ แต่จะตามเด้
สิบโลสามร้อย
ได้ละ โอ้ เอาเสียบเว้ยไปมา
ปลาขาว
กดปลาขาวสี่แล้วพี่น้องเอ้ยสี่แล้ว สี่แล้วสี่แล้ว นั่นนั่น
เอา เอา
สี่สิบสาม
วู้
บ่เห็นว่า
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเบิดแหงเลย
โคกเอาไป
กวด กวด เดี๋ยวไก่ไหนไป
ลงเร็ว
เย็นตู้เย็นเด้อสองฟีต โอ้ไก่กูตากแดดแม่งตายดูว่ะ
โคตรเอาราคาแล้วก็มาเล่นน้ำเงินตำหลายๆสี่สิบเจ็ดไป
สี่ห้าสี่ห้า
ร้อยหนึ่ง สี่สิบเจ็ดร้อยหนึ่ง
สี่สิบเจ็ด สี่ห้าสิบเจ็ด
บ่
เป็นบังฮะ
สี่สิบห้าห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบ
มันขายมันขายโลจักบาท
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบแปดห้าสิบไหม
สี่สิบ
มีคัตเตอร์ไปใส่เบิดก็ยังบ่ได้
ว่างอยู่ตรงตู้บ่ฝากกันซื้อมานำ
โอ้เก็บร้านหมองเลย
เสีย
เฮ็ดให้มันโหมองเดียวนี่
ก็ทำความสะอาดยากวะ
คนกวาดเด้อเมื่อวานตัวนี้การรับผิดชอบ
ตัวตัวเยอะก็ได้ เรื่องโคตรแก่เหรอ โคตรทำความสะอาดเก่ง
ได้หละรถไม่กวนเอาไม่กวนเอา
เนี่ยรถไก่ ไก่ตีไก่ตีบสนะ
ไก่ บ้านเนี่ยเอาไปคือ
ต่อสิบห้าวิก่อนแล้วเฮ้ย
ใกล้บ้านก็ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ใช้บังไฟเจ้าสิเลย
กัวกัว
มันเป็นกับอูตัว กูได้นางอูน่ะเป็นโหลด ได้ตัวทีบังไฟ มาอยู่ สองบาทเลยเลย ได้อยู่เจ้าว่า ได้ได้เนาะทีนึงเนาะเรา
เอ้ยได้ป่ะตัวนั้นน่ะอันนี้ ย่างไหนล่ะ หกสิบบาทรอบละสี่สิบทัน
เนี่ย
ย่างกันดิ
ฮะ
ย่างกันดิ
ย่างใครอีก
เอาสเปียดกันดิ ว่าใจกันอยู่เลย
ระเบียดเถอะ
ผมสาวสามน่ะว่าใจกันได้ไฟกราบมาน่ะ
มันไปเลยเซลฉี่
ว่าจะจ้า
เจ้ากัน
ว่าแต่ใจกันอยู่เด้อ
ที่ใจนั้นมันเจ้ากัน
ใจมาเด้อ
เอ้า เฮ้ยตู้ตู้โอเคเงี้ย
ไปเลย ตัดแล้ว ประมาณนั้น
เนี่ยกาโปยังน้ำ
เรื่องไปทางไหนไม่เสีย ร้อนหรือว่า
เสียเงินหลายเลย
ไปเบิร์ดเลยเงิน
ร้อนหรือว่า เอาเพิ่งตัดของกันว่าซื้อไปน้ำเบิดอยู่
บ่ได้ขี่รถ ไปเตือนหรอกไปเบิ่งประจำ ไอ้เพี้ยนเคยไปติดเด่นเนาะ
เป็นตะไดบ่เลย เป็นตะไดอยู่
ได้
บอก โอ้เออ
ใครดูนี่แล้ว
เกียร์สองโลสามโลมือเดียวเบิดละ กินมันม่วนนะ
ชื่อไม่เถอะ
แล้วมาตะเวนหลาย
เล่นวัดมือบ่นี่
มาตะเวน
ท้องขนาดท้องฟ้ายังไม่ไป
เรียนที่เป็นหน้าจะไม่ได้เป็นหน้า
ธรรมดามันเบิดธรรมดามันคำเลยป่ะนี่
อืม ถือปุระสามบังสั่นเนาะ
กูละสามบัง
เออสามบางคำพอดีตัวนี้เว้ยเว้ยสิเศร้าหรอวะ
ว่าจะเวลาจนบ่ไฟ
ไปกำลังเฮ็ดสามบังเลยเหมือนนี้
อืมอย่าเฮ็ดมันยืนแห้ง
พี่น้องฟองไป
เออว่าได้เลย
ที่จะได้ต้นบังมั้งเลย
กูเล่นเงินเยอะตรงไฟแล้วเสียใจ
อืม
เฮ็ดมันต้องสี่สิบใช่ไหมค่าของไฟ
อืม ได้ขี้เกียจเนี่ย
เออ ค่าอะไรค่าหยังสี่สิบบาทใช่
ออกเขาก็บ่ให้ออก
ก็ดีมันตัว
ไหม
มามาเลย เราละ
กัดแขวกัดข้างใส่
ดูมันคืองามไงเห็นห่อ ไม่ตีได้แปดร้อย
ไอ้บาทเอาเลยวะ
หกสิบถอย
บ่มีหรอกไม่คือ
ไปถือไงปะ
อุ้มมา
เจ้าบาทอ่ะ แค่นั้น
นี่
นี่
นี่ว่าบัตร
เออ
อืม
เออ
ระเบิดหัว
ระเบิดหัว
รอเป็นละ กราบห้องตัวแต่พ่อหาบ่เห็นน่ะ
อยู่ในหลัง
เออหลังหาบ่เห็น ว่าจะนำหาตัวนี้แหละบ่เห็น
พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมแล้ว <laughs> เอาจากหนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้ห้าบังไง
หาบ้างหามัดหารายการ
เออ ห้ารายการ ค่ายอีหยังเลย
ที่บ้านค่ายแรกค่าย เจ้าขึ้น
เจ้าถิ่น <laughs> ค่ายเจ้าถิ่น
ค่ายหัวเสือ
เดี๋ยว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  เอาทันลูก
โอ้ยคือเอาคุณสูง
ปากเขียวๆเนาะคือคือจังอย่าง
คือหลอดดีแฮะ
สี่ไร่เจ็ดสิบไร่ห้าสิบดีกว่านี่
ได้ล่ะ
เลือดเศร้าบาทเด้อ
ห้าสิบถอย
โอ้
คือยาก
หลายเนาะไปกู
ว่าอยากเบิ่งได้เลยไฟเลิศ
ฮะ
เอา เรียบร้อยแล้ว
ตัวไหนก่อน บอกว่าเจ้าบาท
สี่สิบบาท
สี่บาทบอกการดิ
หกสิบ
หกสิบ
ส้นบ้างดิ
ประมาณหกสิบ
บอกจอนส้นอยู่ป่ะ
ส้นเก้าบาท
เออเอาไป
ส้นในการสี่สิบส้นในการสี่สิบตา
ว้า
นี่นี่ ต่ำๆนี่
มันยังคือออกไหว
นี่ต่ำ
มันรวบมันรวบโอ้คือเบาดีแท้
รวบตัวเบาตัวหางหน่อย
โอ้ยเบาเนี่ยนะ
มึงสิยังแค่ว่าสามสิบห้า
โอ้ยกูจะอย่างมังไฟกูเนาะ
เอามึงเรียนต่ำเนาะ
เวลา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 
อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ซ้ำนี้เด้อคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่